จิตเราเนี่ยนะรู้อย่างเดียวจิตรู้แต่ปัจจุบันจิตไม่รู้ว่านี่เป็นเหตุการณ์อดีตหรือนี่เป็นเหตุการณ์อนาคตจิตรู้แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามจิตคิดถึงคำนึงหามันคือปัจจุบันขณะสมมุติว่าเราไปเสพจิตไม่รู้ว่าเอ๊ะนี่เราได้แล้วหรือยังวะหรือเราไปเสพของใครวะจิตไม่รู้ไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของจิตเสพจิตรับเอาเท่ากับของจิตค่ะ จิตไม่รู้อดีตไม่รู้อนาคตจิตรู้อย่างเดียวว่าอะไรที่มันผ่านเข้ามาในปัจจุบันตอนนี้ของฉันน่ะมันคือของฉันละ เราจึงมีหน้าที่ในการไปเสพ เสพจนจิตไม่รู้ว่าอดีตหรือปัจจุบันสุดท้ายอ่ะจิตดวงนี้ค่ะจิตเศรษฐีดวงนี้ค่ะอำนาจเหนือมหาศาลอำนาจคือยักษ์จินนี่อำนาจคือโอ้โหจักรวาลค่ะจิตข้างในของเราเท่ากับจักรวาลจำได้ไหมเมื่อ ถึงวาระที่แรงสั่นสะเทือนเท่าเทียมทุกคนลองดูนะสมมุติว่า ผู้หญิง100 ล้านน่ะพลังงานประมาณนี้นะ แต่จิตของเราดวงเนี้ยเพิ่งจะแบบมาเสพความเป็น100 ล้านมันคือการฝึก เอาตัวเองขึ้นไปแตะพลังเนี้ยอะไรก็ตามที่ถูกฝึกบ่อยๆอะค่ะมันจะเริ่มแข็งแรง มันจะเริ่มเชี่ยวชาญเสพมันคือการกระโดดแรกๆมันก็กระโดดอาจจะกระโดดไม่ถึงนะกระโดดปุ๊บมันก็แบบตกลงมามันยังไม่ถึงประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แต่พอฝึกไปเรื่อยๆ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 มันจะดูดกันมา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 เส้นทางเปิดเผย จิตดวงนี้จะรู้สึกว่านี่มันเป็นของของฉันตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แล้วเมื่อพลังงานมันมาจูนกันได้ปุ๊บมันจะปรากฏ เขาถึงบอกว่า ไม่ต้องสนทางมาทางไปไม่ต้องถามว่าจะมาจากไหนยังไงจิตมันชุ่มมันแช่มมันชื่นและสุดท้ายเราได้รับมาอย่างง่ายดายเลยค่ะ